ขอบใจ ใจดีนี่กะไร เออ เอยแม่คุณเอ๋ยเอ็นดู น้องลักษมัน อย่าเฉยเมยจงปรายเปรยถามทัก เออ เอยรู้จักกัน
นี่หรือคะน้อง ชื่อพระลักษณ์
จ้ะ ฉันน่ะเป็นข้าของท่าน
โอ๊ย ทานโทษเถอะค่ะ ฉันไม่ทันเห็นเลยแหละ หล่อจริงๆ
อ่อนรักข้า อุตส่าห์ติดตามมาด้วย
อ้าว นั่นใครล่ะคะ
นี่เมียของข้าชื่อสีดา
อ๋อ มีเมียด้วย ไม่เป็นไร
นางคนนี้เขาเป็นน้องเจ้ากรุงลงกา ชื่อศูรปนขา
เพคะสุรปนขา
เขาน่ะสงสารพี่ ว่ามาอยู่ในป่าเปลี่ยว เขาจะมารับอาสาหาผลไม้ให้เรา เขาดีไหมล่ะ
ดีเพคะ พระเอ๋ยพระราม จงดูรูป ข้าเธอเนื้องาม ไม่ต่ำต้อยเอ๋ยทั้งกิริยาเอ๋ยยวนใจ เอ๋ยมิใช่น้อยเครื่องประดับ เพชรพลอยก็พราวต่างเอ๋ยจะเป็นคู่ของท่านเอ๋ยก็ควรที่เอ๋ ถ้ายอมเป็น สามีของข้า จะพาเที่ยวเอ่ยทานทกา เอ่ยอรัญญวาชมพฤกษา ทานธรรม สำราญใจ เอ่ย
นางสุรปะนาคา
เพคะ
เอยเจ้างามจริงเห็นมา
งามจริงเหรอเพคะ
หาเหมือนไม่
โอ๊ย เขินจังเลยอ่ะ
เจ้าเอ้ยจะรับคำขัดสน เป็นพ้นเออไป เออ ด้วยว่าได้วิวา สีดาแล้ว เอ้ยเจ้าเอ้ย
วิวาแล้ว ก็จะเป็นไรไป เมียของท่านนะ ก็คงจะดีดอกสำหรับไว้ใช้สอย แต่ตัวท่านเป็นผู้มียศศักดิ์อันสูง ก็ควรจะมีเมียให้สมหน้าสมตา ตัวข้าน่ะเป็นน้องเจ้ากรุงลงกา ถ้าหาก ได้เป็นเมียท่านแล้ว ทั่วแคว้นแดนยักษ์ก็ต้องกลัวเกรงท่าน
ที่ท่านว่าน่ะก็จริง แต่ข้าสงสารแม่สีดา
สงสารทำไมล่ะเพคะ
เขาอุตส่าห์ติดตามมา ทนยากทนลำบากด้วย ถ้าจะให้ข้ามีเมียอีก เขาก็จะเสียใจ
ไม่เสียใจหรอกเพคะ
ถ้าจะให้ดีนะ ลองพูดกับน้องข้าดูสิ บางทีเขาอาจจะชอบ เพราะเขายังไม่มีเมีย
แล้วกันทำอย่างนั้นยังไงได้ล่ะ
ทำไมไม่ได้ล่ะคะ
ดูเธอทำไมจะไม่ได้ล่ะ
ใช่ไหมเพคะ
รูปร่างเขาก็สวย
จริงเพคะสวย
เจ้านะ จะไม่ต้องอับอายเลยทีเดียว
ที่ท่านว่า ข้านี ก็ เห็นด้วยข้าก็สวยเลี้ยงได้ ไม่ขายนา มาไป กับ เอ้ยน้องรัก อย่า ชักช้า ข้าจะพาเที่ยวป่า ให้เพลินใจ หล่อแต่ก็ดี
ผิดประหลาด เออ
ผิดตรงไหนแล้วเพคะ
ย
ผิดตรงไหนแล้วเนี่ย
ชะไหนยอมเป็นทาสเออเป็นทาสก็เป็นได้เออ
และใครว่าจะเป็นทาสจะเป็นเมียหน้านะเพคะ
ข้าเหมือนทาสพี่ตัว พี่สะใภ้ เออ เมียจะเป็น อะไรเออ เป็นอะไร เร่งไตรตรองเอ
เออ
อ
ก็จริงถ้าเราขืนยอมเป็นเมียพลักษ์สีดาใช้บท
เจ้าควรตั้งตัวไว้ ในที่สูงเออ คิดชักจูงพี่ข้า พี่ข้า ไว้รวมห้องเออ
ก็เขาไม่เอาอ่ะเขาบอกว่าเขามีเมียแล้ว
เจ้างามกว่านางสีดา
อุ๊ย จริงเหรอเพคะ
ออกเป็นกองเออ มิเชื่อลองเถอะพระพี่เออ เถอะพระพี่ทิ้งสีดา
แน่ น้องของท่านน่ะ บอกว่าฉัน สมควรเป็นเมียท่าน
ก็เมียข้ามีแล้วนี่ ไปตกลงกับเจ้าลักเขาเถอะ ข้ารับสัญญา ว่าจะไม่ให้เจ้า ต้องรับใช้แม่สีดา
ไงล่ะพลักษ์
อย่าเลยน่า ตัวเจ้าน่ะดีเกินฉันนัก
เออ เกี่ยงกันอยู่นี่เอง อืม เอ้า ยิ้มเหรอ ยิ้มเหรอมานี่เลย เพราะอีคนนี้ทีเดียวจึงยุ่งใหญ่เธอดีวิเศษอย่างไรดูดูมายิ้มน้อยยิ้มใหญ่เยาะกูจะได้รู้ดีร้ายกันบัดนี้ตายเถอะ ตัวดีมานี่เลยนะหลบไปนะเพคะหลบไปเพคะ หลบเพคะ หลบอ้า โอ๊ย ตัวดีมานี่เลยนะนางมารความรัก มารเลยโอ๊ยหลบไปเพนะเพคะ หลบไปเพคะ หลบเพคะไม่หลบใช่ไหมเพคะได้เพคะ หลบเพคะ